สวัสดีครับกับผมสิบเอกสารัตน์น้องแก้ว เป็นผู้หมวดฝึกที่หนึ่งหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก วันนี้จะพาทุกๆคนไปชมภาพบรรยากาศ วันที่ทหารใหม่ผลัดหนึ่งทับหกห้าได้รับเงินเดือนเดือนแรก เขาจะจัดการกับมันยังไง ตามไปชมได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องๆกันเลยครับ ว่าเขาจะจัดการกับมันยังไง
หลวงพ่อ เงินโอนไปให้เบิดแล้วเด้อ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
ว่าอยู่อยู่ค่ายก็บ่ทันได้ใช้เพราะว่าเขามี กับข้าวมีขนมมีผลไม้ให้กินอยู่
เออเออเออ
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวผมสิแต่งตัวหล่อๆไปกราบพ่อเด้อ สิแต่งตัวหล่อๆไปกราบพ่อกับแม่
สู้สู้
ครับ
สู้สู้
ครับ
เออเดี๋ยวกลับเวลาไปว่าว่ากันเมียขายของ
ครับ
อยู่พยักอยู่พยักมานี่
ครับสู้ๆเด้อพ่อ
เออเอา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 ตรงนี้
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศในวันนี้ ถ้าหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่หกด้วยนะครับ